เองไม่เคยสนใจจะทำงานไม่มีงานทำก็เล่นลิเกสิลูกเอ้ยเอาอาชีพพ่อไปทำลูก
โอ้ย จะไปเล่นอะไรลิเกพอยุคนี้สมัยนี้จะไปสู้ชายาไปสู้กุ้งไปสู้แสวงสามวาเขาได้ยังไง
เราไม่ได้ไปสู้เราไม่ได้ไปแข่งพ่อถือว่ามันเป็นศิลปะของไทยลูกเอ้ย
มันก็พอร้องได้นิดๆหน่อยๆแหละพ่อ
เอา
แต่คนมันไม่ชอบไง
มันแรกๆก็ไม่ชอบอะลูกพอเป็นมันจะชอบเอง เอาลองสิมัน
มัดเจีย
ว่างๆมึงไปโกนหนวดทิ้งไป
ไม่ได้แล้วพ่อ มีไว้หน้าหวาน มาเสียงดังเอะอะโวยวายทำไมไม่หลับไม่นอนละพ่อจ๋า หรือว่าวันนี้พ่อดูดมา ระวังนะพ่อจ๋าตำรวจจะจับ
ไอเรื่องยาบ้ามันไม่ดี พ่อชอบกินบะหมี่ก๋วยเตี๋ยว
แล้วร้านอะไร ละพ่อจ๋า
ร้านข้างหน้า ชายสี่มีเกี๊ยว
ลองนึกให้ดีมีร้านอะไรอีก
ลองนึกให้ดี มีร้านไหนอีก พ่อเลยเลี้ยวฉีกไปทางซ้าย เจอร้านบะหมี่ฟลุกยังไง อร่อยถูกใจ ลูกจ๋า
ในพ่อลองเลี้ยวขวา
เจอร้านหนึ่งหนา สุดโต
เจอร้านอะไร พ่อโฉมยง
เจอบะหมี่ร้านโหน่งชะชะชะ
เอ้ย
พอพ่อกินปั๊บเฮ้ยมันจับอุรา น้ำซุปหัวหมา แสนอร่อย อร่อยลูกเอ้ย
น้ำซุปหัวหมูไม่ใช่หัวหมา ไปกินที่ไหนมา ละพ่อ
น้ำซุปหัวหมู เฮ้ยจริงหนอ แม่สดลงคอช่ำชื่น
ดีมากพ่อ
เส้นบะหมี่ข้าวเหนียว ที่อื่นมันเละ เส้นนี้เหนียวเป๊ะ ผูกคอยังตาย
พ่อนี่หยอกผมว่าจำมันก็มีกันแค่สองคนนะพ่อ
ทำไมเองไม่ได้ลิเกลูกฮะเองก็ต่อปากต่อคำได้ลูกฮะ
ผมมันแต่งชุดลิเกไม่ขึ้นพ่อ
วันนี้เองยังไม่พร้อมพ่อก็ไม่ว่าวันหน้าวันหลังเองพร้อมขึ้นมาแล้วก็บอกพ่อลูกเอ้ย
ไม่ยังไงผมก็ไม่เล่นพ่อลิเกไปหาไม่ได้
เอาวันนี้ไปใช้แค่40,000พอลูกนะ
โอ้โห เมื่อวานยังให้ตั้ง200,000วันนี้ให้40,000
เมื่อวาน ก็เองไปใช้นักหนาลูกเอ้ยใช้วันละ40,000ก็พอแล้วลูกเอ้ยเราอาชีพอย่างนี้ลูกเอ้ย
โอ้ ยพ่อไม่ไหวหรอก ผมอยากได้อีกหน่อยมันจัดวันเกิดให้เพื่อนเค้กก็10,000 กว่าบาทแล้วพ่อ
งานวันเกิดเพื่อนสั่งเค้กงานวันเกิดพ่อมึงซื้อขนมครกมาให้พ่อ
แก่แล้วไงกินเอาง่ายๆโอ้ยขออีก20,000นะ70,000พ่อ
เอาไป50,000ลูก เอาไปใช้40,000พอลูกไป
ขออีก10,000พ่ออย่าว่างุ้นงี้เลย ได้โอ้พ่อขอบคุณมากนะพ่อ
เว้ย
เดี๋ยวไงถ้า เอาผู้หญิงติดมาฝากพ่อสักคนหนึ่ง
เฮ้ยไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พ่อแม่นานๆผมอยากให้
เอาตามใจ
พ่อ ขายก่อนนะแล้วขายของเก็บเงินเยอะๆนะพ่อนะ
อย่ากลับมาดึกลูกนะ
โอ้ยผมกลับเช้าพ่อ
แม่มาทำอะไรมาเก็บค่าตลาดแล้วไปกอดกับมันทำไมฮะ
คือว่า
นี่ไอ้
เขา
กูบอกกี่ครั้งแล้ว ว่ามาขายของอย่ามาร้องลิเกแถวเนี้ยบอกไม่เคยเชื่อไม่เคยฟังเลย ฮะ
นิก
มึงจ่ายค่าตลาดยังมา
รู้แล้ว
จ่ายค่าตลาดยัง
จ่ายแล้วครับนี่ลูกชายเหรอ
ลูกชาย
รูปร่างหน้าตาไม่น่าข้างเกาหลีเนาะ โอ้รูปร่างมันน่าฮิปฮอปเลยอะ
ฮิปฮอปฮิปฮอป
รูปร่างเหมือนเห็ดหอบอะ โอ้
ถ้าจะขายไปฮิปฮอปนี่ให้ขาย
ฮิปฮอปหนูร้องเป็นเหรอลูก
ขายยังไงอะฮิปฮอป
ขายอะไรมั่งอะ
ก็เนี่ยมีเนี่ย
เอาเราโชว์
เนี่ยกันขายง่ายๆเนี่ย
เอาเดี๋ยวผมหยิบแล้วร้องเลยนะ
นี่มีกล้วยนี่มีกล้วยจะซื้อ มาซื้อกล้วยแค่นี้ ทุเรียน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 
บอกเอาดีกว่า
ฮะ
บอกเอาดีกว่า
อะไรนะ
อะไรนะลูก
พูดเอาดีกว่า
เอาพูดเอาดีกว่า
ไอ้หนูนี่น้าบอกแล้วนะ
อะไร
ไอ้หนูหน้าตาไอ้หนูจะหน้าข้างพวกไหมไทยใจตะวันอย่างนี้
โอ้ยไม่ไหวแล้วไหมไทยใจตะวันเหมือนคนเป็นพยาธิ
เป็นยังไงลูก
มันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่รู้
ยังไงก็ให้น้าขายอยู่เหอะ
ไปเอาไปขายที่อื่นเลยไป
เอ้ย
ไปเลย เก็บไป
ไป
เก็บไป
แล้วก็จ่ายให้ก็ได้ค่าแผงเนี่ย
เอาแล้วไม่จ่ายดิ
ก็ว่ากระจายวันนี้ทีเดียวเลยไง
ไม่ต้องจ่ายเลยเก็บเลยเก็บ
ไปเลยไปขายที่อื่น
ลืมเล่นตั้งนานแล้วลืมเดิน
ให้ลุงมาขายนี่เถอะ
ปากดีครับพี่ปากดี
อย่าลูกนะไม่เอาลูกไม่เอาลูก
เก็บเลย
เฮ้ย เรื่องอะไรกันวะ
มาตีพ่อลูก
เอ้า โซ่ขาดแล้วมึงอ่ะ ไล่กัดเขาเนี่ย
ลูกชาย
ไปขายที่อื่นเลย
เฮ้ยเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวก่อน
ไม่จ่ายค่าตลาดดินี่ผมเป็นลูกเขาเนี่ยลูกแม่เนี่ย
เอามาเก็บตังค์เหรอ
ใช่ค่าตลาดเนี่ยไม่จ่ายตังค์อ่ะ
เอ้า พ่อทำไมทำตัวงี้วะ พ่อควักตังค์จ่ายเข้าไป
จ่ายเลย
พรุ่งนี้ก็ได้ลูก
เอา
จ่ายเขา
ก็ว่ากระจายพรุ่งนี้ลูกเอ้ย
ประชดอ่ะประชดอ่ะ
ยังจะเถียงอีกยังจะเถียงอีกฮะ จ่ายเขาไป
พ่อ
จ่ายเขาผมบอกให้จ่ายเขา
เออนะเดี๋ยวเขาเข้าจ่ายเองนะสงสารลุงเขา
มันไม่ได้หรอกพี่ ติดแล้วมันไม่จ่ายอ่ะ
ใครลูก
พ่อผม
โอ้ใจเย็นลูก
ควัก
เอายังไงก็
นักเลงน่าดูนะ
พอไหมเนี่ย
มันเป็นสอง
ติด 1,000
มันติดพันหนึ่งอะ
จะไปติดอะไรเขาบัดพันพ่อฮะ พันไง
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ปล่อยผม ปล่อยผม
ทำไมต้อง
จ่ายเขา ติดจังเลยพ่อ
นี่กูต้องมาห้ามมึงเลย
พี่ผมต้องขอโทษด้วยนะ
เฮ้ยมันเป็นไรเป็นไรเฮ้ยอย่าไปตีพ่อดิอย่างนี้ไม่ดีหรอก
ผมไม่แล้วมึงมาอะไรกับพ่อกูอะ ก็จ่ายแล้วไง
ก็ไม่อยากให้มีเรื่องมีราวกัน
มันก็คือจ่ายแล้ว
เขาก็จ่ายก็ถูกแล้ว
มึงจะอะไรอะอะไร ฮะ
โอ้ย ไม่เอาลูกไม่เอาลูกไม่ตีกันลูกไม่ตีลูกพอแล้วลูกพอแล้วลูก
มึงระวังตัวไว้นะ
มึงไป
โอ้โห
ไอ้ตกลง
มันมีปืนยาวด้วย
โอ้ไม่คานเหรอ
มีปืนยาวด้วย
ออกจากบ้านกูไป
บ้านพ่อเหมือนตลาดกู
ตลาด
นี่ตลาดของแม่ผม
อ๋องั้นไม่มีเรื่องมีราวหรอก
อย่าทะเลาะกันนะลูกนะพอแล้วนะ
จำไว้นะ บอกพ่อด้วย
เดี๋ยวจะบอกพ่อผมให้
อย่ามาลองลิเกแถวนี้ด้วย
อย่ามาร้องลิเกแล้วก็อย่ามาขายของแถวนี้ไปแม่กลับ
กลับลูกกลับกลับ
ไป
จำไว้ด้วยนะบอกลูกด้วยไปขายที่อื่นที่ตลาดอื่น
จ้า
จำเอาไว้
นี่พ่อเอางี้แล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ใจไม่ได้รักไม่ได้ชอบแต่จะทำเพื่อพ่อ
ทำไม
ผมจะไปเอาคืนไอ้สองตัวนั้น
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้ไม่ได้พ่อ
ไม่ได้ลูกอย่าไปอาฆาตเขาลูกเอ้ย
ไม่ได้อาฆาตแต่มันทำพ่อผมไง
เฮ้ยเล็กน้อยลูกขอให้เองกลับมาเป็นลูกของพ่อเล่นลิเกกับพ่อเดี๋ยวลูกเอ้ย
ก็ผมก็ลูกพ่อไง
ก็ใช่ไง
แต่ผมจะเอาคืนให้พ่อไง ผมต้องเอาคืนไม่ได้
เฮ้ยไอ้หนู
โอ้ยอะไรกันนักหนาวะเฮ้ย พ่อนี่
ไปลูก
กลับบ้านออกไปจากบ้านกู
เฮ้ยไม่ออก
มันอะไรกันนะพี่เรื่อง
มันอะไรกับลูกป้าเนี่ยมันตีพ่อผมเนี่ย
เฮ้ยไม่เอาลูกไม่เอา
เฮ้ยมันไม่เอาไม่ได้หรอกพ่อ
เอา
พ่อเคลียร์เลย
งี้ดีกว่าพี่ให้ลูกขอโทษ
เฮ้ยขอโทษได้ไงแม่
เราผิดได้หรอก
เฮ้ย เราเป็นเด็กเป็นลูกขอโทษผู้ใหญ่ก็ไม่เป็นไรลูก
เคลียร์ลูกชายนะไปตีพ่อผม
ก็ไปตีได้ไงพ่อมันกอดแม่ผม
กอดเห็นอยู่
แล้วถ้าเกิดกูเป็นพ่อมึงมึงมาตีพ่อกูอะฮะ
อะไรพูดอะไร
อะไรอะ
พ่องงเรื่องอะไรเนี่ย
พูดอะไรอ่ะ
ถ้าเกิดผมเป็นพ่อมันแล้วผมไปตีพ่อมันล่ะ ถูกปะล่ะ
ตอนแรกก็เครียดเรื่องไอ้แม่ไอ้งุ่มนะนี่มาเครียดเรื่องพ่อกับพ่ออีกแล้วนะ
เอ็งพูดผิดลูก
ถ้าเกิดผมเป็นพ่อมันแล้วผมไปตีพ่อมันล่ะ มันจะคิดยังไงพ่อ
ก็มันจะตีตัวเองทำไมลูก
ถ้าเกิดผมเนี่ยเป็นพ่อมัน แล้วผมจะไปตีพ่อมันเนี่ย
มันผิดตั้งแต่ผมเป็นพ่อมันแล้วล่ะ
พ่อนี่ไม่เข้าใจนะเนี่ย ถ้าผมเนี่ย
อย่าว่าแต่พ่อไม่เข้าใจลูกทั้งประเทศก็ไม่เข้าใจลูก
อธิบายให้พ่อผมฟังนี่ถ้าผมเป็นพ่อมันแล้วถ้ามันมาตีพ่อผมเนี่ย
ถูกแล้วไง หัวอกใครหัวอกมันไง
ใช่ถูกต้อง
ใจเขามาใส่ใจเรา
คือ
ถ้าเกิดเขาเป็นเอาสมมติเลยถ้านี่เป็นพ่อนะนี่
ใครเป็นพ่อ
นี่เป็นพ่อ
ไปกันใหญ่แล้วมึงเรากันใหญ่แล้ว